ในชีวิตหากท่านทั้งหลายมีโอกาสได้เป็นผู้นำ ขอให้เป็นตัวจริงนะ อย่าไปเป็นร่างทรงของใครนะ เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่ง กระดูกทั้งนั้นเอามาแขวนคอเนี่ย สี่ผู้นำคือผู้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เช่นบารักโอบามา บารักโอบามานี่เป็นวุฒิสมาชิกเพียงสมัยเดียว แต่ศักยภาพโดดเด่นมาก จึงได้รับการการันตีจาก ผู้บริหารของพรรค ให้เสนอตัวชิงตำแหน่งประธานาธิบดี แล้วชิงกับใครไม่ชิงนะไปชิงกับฮิลลารีคลินตัน ฮิลลารีนี่ใครๆก็รู้ว่าในเวทีโลกเนี่ย เธอเนี่ยอันดับต้นๆของโลก และว่ากันว่าเป็นผู้ใช้อำนาจแทนบิลคลินตันด้วยซ้ำไปในบางเรื่อง เชื่อไหม มีคนไปกระซิบโอบามาว่า น้องถอนตัวเถอะ เพราะว่าคุณเธอชนะตั้งแต่ยังไม่โหวตแล้ว และฮิลลารีก็เชื่อเช่นนั้นนะเพราะว่าอยู่เบื้องหลังมาแปดปีสองสมัยสั่งสมเดชะบารมีมาขนาดนั้น ยังไงก็นอนมา แต่เธอลืมนึกไปว่านอนมาเนี่ยก็อาจจะนอนกลับได้ ใช่ไหม หลายคนแล้วนะที่คิดว่านอนมาเนี่ยนะลืมคิดอีกคำหนึ่งซึ่งเขาไม่พูดก็คือนอนมาก็จะได้นอนไป แต่โอบามาไม่ไม่ท้อไม่ถอยเพราะเขาเป็นผู้นำประเทศก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เขาได้นำเสนอวาทกรรมขึ้นมาชุดหนึ่งไปพูดในที่ประชุมพรรค และฝากสื่อมวลชนช่วยพูดว่า อเมริกา เขากำลังสื่อสารกับอเมริกันชนทั้งประเทศนะ เขาบอกว่าอเมริกาเอ๋ย พวกคุณเนี่ย จะอยู่ในยุคสมัยที่ ประเทศชาติมัวมนกับคนสองตระกูลเท่านั้นหรอคลินตันบุชคลินตันบุช บุชผู้พ่อจำได้ไหม อืมแล้วก็สลับด้วยคลินตัน จากนั้นก็มาบุชผู้ลูก โอบามาก็บอกว่าอเมริกันชนคุณมีปัญญาแค่นั้นเหรอคลินตันสลับบุชบุชบุชสลับคลินตัน ผมว่าถ้ายังอยู่อย่างนี้นะอเมริกาไม่ได้เป็นผู้นำแน่ ผมว่านี่คือวันเวลาที่อเมริกาจะต้องเปลี่ยนแปลงจึงเสนอคำว่า change เป็นแคมเปญในการหาเสียง และด้วยวาทกรรมที่โยนลงไปสู่สังคมอเมริกาแค่นี้นะ คนอเมริกาซึ่งไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะ ยังไงก็ต้องต้องเลือก คุณนายคลินตันอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าเด่นสุดๆแต่พอไปเจอวาทกรรมว่าคลินตันบุชคลินตันบุช สิบหกปีเข้าไปแล้วนะสองตระกูลเนี่ยอเมริกันชนคิดเลย เออจริงเว้ย บุชผู้พ่อเปิดสงครามทะเลทราย จากนั้นมาคลินตันมาขั้นซัดต่อจนจบ บุชผู้ลูกมันไล่ล่าบินลาเดนผลก็คือ World Trade Center พัง รถยางแตกในนิวยอร์กนั้นสะดุ้งกันทั้งอเมริกา มีพรบอนุญาตให้ดักฟังประชาชนของตัวเองได้โดยไม่ผิดกฎหมาย นี่เราถูกคุกคามโดยสองตระกูลมามากพอแล้วนะ มันน่าจะถึงเวลาเปลี่ยนแปลง เนี่ยพอพูดอย่างนี้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วเป็นไง สุดท้าย คุณนายคลินตันแผ่วปลาย แต่นักข่าวก็เริ่มพูดถึงโอบามาว่าหมอเนี่ยเป็นม้ามืด มีนักข่าวมาถามอาตมาว่าท่านวอรู้สึกยังไงกับ โอบามา นักข่าวอเมริกาเรียกเขาว่าเป็นม้ามืดอาตมาก็ตอบโดยไม่ต้องใช้ขืนอาตมาบอกใช่เขาเป็นม้ามืด โยมดูสิเขาผิวสีอะไรอ่ะ ดำยังกันเนี่ยไงนั่นน่ะม้ามืดอ่ะ เห็นไหม สุดท้ายม้ามืดชนะเพราะเสนอนโยบายเปลี่ยนแปลง แล้วเขาเปลี่ยนได้หลายเรื่องนะ เช่นพอเข้ามาปุ๊บก็ยกเลิกสนธิสัญญา ระบบป้องกัน ขีปนาวุธที่อเมริกาทำกับยุโรป พอยกเลิกสนธิสัญญาตัวนี้ปั๊บได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ใครจะโชคดีปานนั้นนะ อายุสี่สิบต้นๆได้เป็นประธานาธิบดี ประเทศมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลก เป็นวุฒิสมาชิกแค่สมัยเดียวก่อนหน้านั้นสอบตกมาสองครั้ง แต่ได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีเป็นประธานาธิบดีก็วิเศษสุดๆแล้วได้เพียงเก้าเดือนได้โนเบลไพรส์สาขาสันติภาพ คือ ถ้าหมดสมัยแล้วไม่ได้รับการเลือกตั้งต่อก็ไม่ต้องไปอยากเป็นอะไรแล้ว นะคือสูงสุดไปแล้วไง ไม่ต้องไปอยากเป็นอะไรแล้ว ถามว่าทำไมเขาประสบความสำเร็จมากก็เพราะว่านโยบายของเขาเน้นเรื่อง ความเปลี่ยนแปลงและเขาก็เปลี่ยนได้สำเร็จในหลายๆเรื่อง เช่นส่งสัญญาณว่าอเมริกาจะอ่อนน้อมถ่อมตนละ ไม่เป็นแล้วมหาอำนาจโลกเนี่ย เพราะว่าต้องจ่ายค่ารักษาความเป็นมหาอำนาจโลกแพงเหลือเกิน เหมือนคนบางคนที่มีภาพลักษณ์สร้างภาพลักษณ์ไว้ใหญ่โตหรูหราไฮโซมีระดับ ปีปีหนึ่งต้องจ่ายค่าภาพลักษณ์เท่าไหร่รู้ไหม สู้เป็นคนธรรมดาธรรมดาดีแล้ว นะเป็น nobody เนี่ยไม่ต้องแพงค่าภาพลักษณ์นะ เป็น somebody นะใส่ซองก็ใส่มากกว่าเขานะ ไม่เชื่อลองเป็นประธานผ้าป่าดู <laughs> ใส่ห้าร้อยก็ไม่ได้นะเป็นคณบดีไปงานแต่งใส่พันเดียวก็น่าเกลียดนะ ยิ่งท่านอธิการบดีนี่ต้องหมื่นขึ้น จะติดกันเทศพระนี่อธิการติดเองก็ ห้าร้อยก็ไม่ได้นะ มันน่าเกลียดเอา เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้นะ เออเป็นคนธรรมดาแหละดี เป็น somebody เมื่อไหร่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีระดับตามไปหมดเลยนะ อาตมาเองก็เหมือนกันอาตมาบอกคนอื่นเสมอว่าอาตมาเป็นพระธรรมดา บางครั้งก็รู้สึกว่าโอ้ความเป็นพระ somebody ของเรานี่มันทุกข์นำทุกข์มาให้เราเหมือนกันนะ วันหนึ่งอาตมารู้สึกเบื่อหน่ายชื่อเสียงขึ้นมาจึงเขียนบทกวีเอาไว้ว่า ไม่ต้องรู้ทุกเรื่องจนเฟื่องฟุ้ง ไม่ต้องยุ่งทุกนาทีจะดีไหม ไม่ต้องรับข่าวสารอันเริงใจไม่ไม่ไม่เล่นละครขอถอนตัว โอ้เขียนให้ดึงแล้วมีความสุขมากเลยนะ คือบางครั้งการที่เราเป็นผู้มีชื่อเสียง ถ้าเราไม่เข้าใจธรรมชาติของการมีชื่อเสียงก็ลำบากแต่ถ้าเราเข้าใจแล้วก็สบาย แต่ถ้าเราเข้าใจมันแล้วเรามาใช้ในการเปลี่ยนแปลงมันก็ช่วยได้มาก เช่นเราอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยโพสต์ลง Facebook ว่าเล่มนี้เป็นหนังสือที่อาตมาอ่านเที่ยงคืนจนถึงตีสี่ไม่หลับไม่นอนเลย อาตมาไม่ได้คิดอะไรมากนะ อาตมาตอบคำถามลูกศิษย์ที่เขียนมาถามทาง Facebook ว่าท่านวอมีหนังสือในดวงใจเล่มไหน อาตมาก็โพสต์ลงไปว่าอาตมาภาพเนี่ยอาตมาภาพเนี่ยชอบ The Alchemist ของเปาโลคูเอโล หรือขุมทรัพย์สุดปลายฝัน อาตมาตอบลูกศิษย์ทาง Facebook นะวันรุ่งขึ้นเกิดอะไรขึ้นคุณโยมรู้ไหม สำนักพิมพ์ที่พิมพ์หนังสือเนี่ยสั่งพิมพ์เพิ่มหมื่นเล่ม ไม่รู้เลยว่าไปทำยอดให้เขา ฉะนั้นถ้าเรามีชื่อเสียงแล้วถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยมันมีประโยชน์มาก แต่ขณะเดียวกัน ถ้าใครจะว่าอะไรเราเนี่ยมันก็เสียหายได้มากนะ อย่างเมื่อวันก่อนนั่งเครื่องบินมาเนี่ยจะมานำภาวนาที่ไร่ชลตะวัน เปิดหนังสือพิมพ์หน้าสองไทยรัฐอ่าน คอลัมนิสต์ใหญ่เขาเขียนว่าวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์ของประเทศไทยพระท่านนายกรัฐมนตรีจะไปกดปุ่มเปิดวาระประเทศไทยนั่นคือเมืองไทยไร้คอร์รัปชัน ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมจะสาธุดังๆให้ท่านนายกรัฐมนตรีของเรา อย่าให้เหมือนคำที่ท่านววชิรเมธีว่าเอาไว้ เอาแล้วไหมล่ะ นี่จะซวยเพราะอย่างนี้ ไม่ค่อยได้วิจารณ์การเมืองเลยแต่สื่อจะลากเอาคำพูดเราไปด่านักการเมืองประจำเลย เห็นไหม การเป็นผู้นำที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้ มันมีทั้งข้อดีและมีทั้งข้อเสีย ข้อดีก็คือถ้าเราเป็นตัวจริงเป็นของจริง เราจะทำอะไรให้บ้านให้เมืองให้สังคมได้มาก แต่ข้อเสียก็คือถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเราไม่ดีจริงขึ้นมาเนี่ย ถูกขุดคุยขึ้นมาก็ ดับอนาถเหมือนกัน ฉะนั้นใครจะเป็นผู้นำที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอาตมาคิดว่า จะต้องถามตัวเองว่าเราพร้อมไหม อย่างโอบามาเนี่ยเขารู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขาเริ่มต้นยังไงไปเรียนในมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดกลุ่มไอวี่ลีกปีก่อนอาตมาก็ไปคือมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย จบอยู่โคลัมเบียทางด้านกฎหมายก็เด่นสุดแล้วใช่ไหม ไม่พอ เขามองว่าถ้าเราจะเป็นประธานาธิบดีของอเมริกาต้องทำยังไงเขาทำวิจัยนะ ประธานาธิบดีอเมริกา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จบจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด พอดีอาตมาได้เขียนหนังสือไว้เล่มหนึ่งชื่อจากฮาร์วาร์ดสู่สวนโมก ก็ถือโอกาสทำวิจัยว่า ศิษย์ของฮาร์วาร์ดกี่คนไปเป็นประธานาธิบดีของอเมริกาอาตมา ก็ได้เห็นว่าโอบามาก็ทำเรื่องนี้ เขาก็มองว่าโอ้โหฮาร์วาร์ดนี่เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งทางด้านปัญญาและวิชาการของโลก จบจากโคลัมเบียก็เลยไปเรียนต่อที่ไหน มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด แล้วไปเป็นบรรณาธิการ นิติศาสตร์ปริทัศน์ ของฮาร์วาร์ดได้เป็นคนผิวดำคนแรกที่ได้ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ นี่คือต้นทุนทางสังคมชั้นยอดเลย ออกจากตรงนั้นปั๊บไปทำงานกับชุมชนเพื่ออะไร ต้องคลุกคลีตีมงกับชุมชนในฐานะ เอ็น จี โอ ต้องอยู่กับรากหญ้า ไปเป็นทนายให้มหาชนไม่รับค่าจ้าง พอเริ่มมีชื่อมีชั้นสังคมยอมรับว่าเป็นทนาย เอ็น จี โอ ที่โดดเด่นที่สุด เริ่มมีชื่อมีเสียงไปสอนในมหาวิทยาลัย ที่อิลลินอยส์ ต้นทุนทางสังคมและต้นทุนทางวิชาการพร้อมลงสมัครรับเลือกตั้ง และเขาก็รู้ได้ว่าผู้นำชั้นยอดนั้นไม่ใช่เพียงบุคลิกภาพทางปัญญาเท่านั้น ไม่เพียงการมีต้นทุนทางสังคมเท่านั้น ตัวตัดสินที่สำคัญที่สุดเมื่อยืนอยู่ต่อหน้าประชาชนคือ วาทศิลป์ศิลปะในการพูด เขาก็ไปฝึกเป็นหัวหน้าม็อบอยู่พักใหญ่ ในที่สุด พอวันที่เขาได้รับการเสนอชื่อให้มาชิงตำแหน่งประธานาธิบดีก็พร้อมทุกอย่าง เห็นไหม แล้วพออยากจะเปลี่ยน เมื่อต้นทุนทุกอย่างพร้อมเขาก็เปลี่ยนอะไรได้พอสมควร นี่ก็คือตัวอย่างผู้นำของ ผู้นำที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็น changing leader ผู้นำประเภทที่สี่ คนจำนวนมากอยากเป็นผู้นำแต่ไม่เคยถามว่าแล้วภาวะผู้นำคืออะไร จริงๆถ้าเรามีภาวะผู้นำนะไม่ต้องอยาก ได้เป็นเอง อย่างคุณหมอเกษมของเราเนี่ย ท่านไม่ได้อยากอะไรหรอกเพราะว่าหนังสือชีวประวัติของท่านน่ะชีวิตพอเพียงของท่านท่านพูดไว้หมดแล้ว เขาให้เป็นอะไรท่านก็ชอบที่จะลาออกเพราะท่านไม่อยาก แต่ลาออกจากตรงนี้เขาก็ให้เป็นตรงโน้น แต่พวกเราบางคนนะอยากเป็นอยากเป็นเขาตีกันไม่ให้มันเป็นอยากให้มันมา ห้ามแล้วห้ามอีก แต่คุณหมอของเราออกจากตรงนี้เขาก็ให้เป็นตรงนั้นออกจากตรงนั้นเขาก็ให้เป็นตรงนี้เป็นกันอยู่นั่นแหละเห็นไหมนี่คือมีภาวะผู้นำไม่ต้องแสวงหาเก้าอี้แห่งผู้นำก็ได้เป็นผู้นำแต่คนบางคนที่มีแต่ความอยากถ้าว่าไม่มีภาวะผู้นำอยากจะนำแทบตายเขาไม่ให้มานำเราเป็นผู้นำประเภทไหน หรืออยากอยากจะนำมานานแล้วไม่ได้นำสักทีฟังวันนี้แล้วก็รู้แล้วใช่ไหม <laughs> กลับไปเรียนใหม่ <laughs> นี่คือผู้นำสองทฤษฎี ที่นำเสนอให้ทุกท่านทุกคนลองพิจารณาว่ามหาวิทยาลัย ต้องการผู้นำประเภทไหน คณะภาควิชา ต้องการคณาจารย์ประเภทไหน ก็ไปเลือกกันกันกรองกันเอาเอง ทีนี้มาถึงคนคุณภาพตามแนวพุทธกันบ้าง ถ้าเราอยากจะเป็นคนคุณภาพอยากจะเป็นผู้นำตามแนวพุทธพระพุทธองค์เสนอ